นี่นะครับ นี่นะครับ เวลาเราลงสีนะ ดินสอสีนะครับ อย่าลงบางๆแบบนี้นะครับ การลงบางๆแบบนี้ทำให้ไม่มีเนื้อสีติดที่กระดาษเลย เอออย่าไปกลัวกล้ามขึ้นนะครับ นี่เห็นไหม อันนี้คือลงแบบบางๆ เราต้องลงแบบนี้ ฝนไปเลยครับ ดอกดาวเรืองแบบง่ายๆนะครับ อ่ะ เหลืองอันนี้ไปแล้ว ทีนี้ มันสามารถสีดินสอสีเนี่ยครับ ผสมเหลืองอีกเฉดหนึ่งเข้าไปได้เลย นี่ครับ จริงๆมันเป็นวิธีการระบายสีแบบเด็กๆเลยครับเนี่ย ตามสบายเลยคุณจะหัน หมุนดินสอไปทางไหนนะครับ ดินสอสีหันไปทางไหนก็ได้ ปัดไปปัดมาอย่างนี้ เขี่ยไปเขี่ยมาลากไปลากมาอย่างนี้ ได้หมดเลยแล้วแต่ความถนัดของคุณนะครับ แต่ใช้เวลานะบอกเลยดินสอสีเนี่ย ทีนี้อ่ะพอเราลงดินสอสีเสร็จ เราระบายสีเสร็จหนึ่งอัน เห็นไหมว่าครูปานใช้กระดาษทิชชู่ เพราะงานเราต้องสะอาดครับ และครูปานจะลงทางด้านซ้ายก่อน เพราะครูปานถนัดขวาใช่ไหม จะได้มีที่วางมือ แล้วมันจะสามารถแบบ มันจะสามารถ เอ่อ มันจะไม่เลอะครับ เห็นไหม อ่ะ ทีนี้ ขอลง ดินสอเพิ่มเข้าไป นี่คือขั้นตอนของการวาดดอก เห็นไหม นี่คือดอกอะไร ดาวเรืองกำลังมาแล้ว ฟึบ เห็นไหม
ชื่อนางสาวเรือง
นี่ ซ้อนกันไปเรื่อยๆครับ ซ้อนกันไปเรื่อยๆ นี่อ่ะเห็นไหม ดอกดาวเรืองในที่สุดก็มา ทีนี้ ตรงเกสรเรายังเติมได้อีก เรายังเติมได้อีกหาสีหาสีเหลืองที่มัน อีกเฉดหนึ่งอ่ะเอาเป็นส้มก็ได้เออเห็นไหมเนี่ยสีมันสามารถลงได้ตั้งหลายรอบนะครับ มันมันผสมกันได้ด้วยนะ มันเหมือนการผสมสีในในจานสีเราเลยแหละ แต่ว่าเราผสมกันในสิ่งที่เราวาดไปเลย เห็นไหมครับ เวลาเราผสมสีน้ำเราต้องผสมข้างนอกใช่ไหมเวลาเราลงอ่ะ แต่อันเนี้ยคือผสมในสิ่งที่เราวาดเลย โอ้ เห็นไหมดาวเรืองมาแล้ว อ่ะ ทีนี้เราก็จะระบายสีผม ทีนี้เรามา plan กันก่อนว่า ครูปานจะปล่อยผิวเนี่ยให้เป็นสีกระดาษนะครับ จะไม่ลงสีผิวนะ เพราะว่ามันมีมันเป็นสเปซที่ใหญ่ คือถ้าลงมันจะต้องใช้เวลานานมาก ครูปานก็จะเลือกลงเฉพาะที่เป็นผมนะครับ อ่า เพราะมันมีฟอร์มเล็กๆเล็กๆที่เราสนุกกับมันได้นะครับ อ่ะ ผมเราจะเอาสีอะไรคิดเป็นแบบว่าสนุกสนุกไปเลย เอาผมสีจะได้อยู่กับสีเหลืองสวย สีฟ้าสวย อ่ะ ขอสีฟ้าดีกว่านะครับ นี่ อุ้ยในสีฟ้ามันมีสีเขียวซ่อนอยู่ เออสนุก อันนี้ดีมาก อ่า เห็นไหมครับ เราไม่ต้องไปใช้อันอื่นผสมเลย แท่งอื่นผสมเลย มันมีของมันอยู่แล้ว เห็นไหม เขา mix มาให้เลย นี่คือของเมืองนอกนะครับ อ๋อ made in Japan ของ Japan เห็นไหม เนี่ยคือเขาเวลา อันนี้คือดินสอสีของ Japan ของญี่ปุ่นนะครับ เนี่ยในในในเนื้อสีเนี่ย มันจะมีสีอื่นไปด้วยเลย แสดงว่าเนี่ยคือเขาสอนให้เด็กเขาผสมสี ในเวลาลงสีดินสอไม้เนี่ยครับ ดินสอสีเนี่ยครับ อ่า เนี่ย นี่เห็นไหม เออ มันมีเขียว มันมีฟ้ามาเลยอ่ะ สมมุติถ้าเราจะลงของเราเนี่ยคือมันคือเหมือนทฤษฎีเราเลยนะเนี่ย ว่าเวลาลงสีหนึ่งสีเนี่ย อย่าให้สีแบนๆ ให้มีสีอื่นเข้ามาด้วย อันนี้เขามีสีเขียวเข้ามา เห็นไหมครับ เนี่ย น่ารักเลย แต่ว่าในการลงสีเขียวนั้น ฟ้ากับเขียวอันนี้ครูปานขอเติมสีน้ำตาลเข้ามาด้วย ผสมเข้าไปด้วยเลย นี่เห็นไหม เราได้น้ำหนักของสีที่แบบไม่เหมือนใครเลย เวลาเราวาดรูปเราต้องไม่เหมือนใครครับ แต่ในขณะเดียวกันก็ให้สวยด้วยนะ นี่เห็นไหม นี่เราผสมสีไปเลย โอ้รูปนี้ต้องออกมาสวยแน่ๆอ่ะ มาลงข้างล่างด้วย ขอขอลงนี้ก่อน ขอลงนี้ก่อน งั้น ขอลงดอกดาวเรืองของเราก่อน กล้ามขึ้นชัวร์ เพราะว่ามันกดมาก อ่ะทีนี้ ขอวาด ดอกดาวเรืองเหมือนเดิม อ่าเริ่มต้นสามแฉก ทีนี้ ผมของเรา ตรงนี้ครูบันจะไม่ผสมครูบันจะไม่ใช้สีเยอะเกินไป เวลาที่ลง คือพอมันเป็นผมเนี่ย เราจะไม่เปลี่ยนสี เพราะว่าพอเปลี่ยนสีปุ๊บมันก็จะดูประหลาดแต่ถามว่าเปลี่ยนได้ไหมมันก็เปลี่ยนได้นะครับแต่แล้วแต่เราจะสนุกเลย แต่พอรูปออกมาแล้วเนี่ยครูปานว่าสีน้อยๆ ที่มันแบบดูออกว่ามัน เป็นส่วนไหนส่วนไหนอย่างเงี้ยมันดูเข้าใจง่ายกว่า เหมือนเราฟังเพลงอะครับ เวลาที่รูปที่รูปที่มันดูง่ายๆเนี่ยแล้วมันสวยเนี่ยมันเหมือนเวลาที่เราฟังเพลงเลย คือเพลงที่มันเพราะๆมันก็จะแบบ ดนตรีมันก็จะง่ายๆนะ แล้วก็ ไม่ไม่ไม่สับสนมากในในในตัวโน้ตอ่ะมันก็จะมีแบบ บางทีเป็นเป็นเพลงสั้นๆแล้วก็แบบจำได้ง่ายๆเช่นฉันชื่อเจนมากับโป้แล้วก็มากับ
เจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโป
เห็นไหมว่ามันเพลงง่ายๆแล้วมันก็มีคนร้องได้ เนี่ยครับสีน้อยๆอย่างเงี้ยก็คนเข้าใจง่ายๆมันก็จะคนก็จะจำได้แล้วคนก็สามารถวาดตามได้แล้ว มันก็จะยิ่งอยู่ในความทรงจำของเขาว่านี่เขาเคยวาดรูปรูปนี้อะไรเงี้ยครับ มันก็จะกลายเป็นรูปฮิตขึ้นมาทันที นะเพราะฉะนั้นเวลาคิดอะไรก็อย่าไปคิดมากนะครับ จะสังเกตว่าข้างบนนี้น้ำหนักจะเข้มกว่าข้างล่างเพราะข้างล่างครูปานใส่ไปแค่แค่สีเดียวยังไม่มีสีน้ำตาลระบายไปเลยครับสบายสบาย เราถนัดระบายไปทางไหนก็ระบายไปเลยต้องสวยแน่ๆเห็นไหมวาดไปก็อวยพรตัวเองไป ใส่น้ำตาลเข้าไป เพิ่มมิติให้มันอ่านี่ ถ้าใครแบบรู้สึกว่าเออมันเป็นแบบนี้ ผมมันควรจะกลมไปพร้อมกับ ทรงเอ่อทรงผมนี่นะครับขีดตรงกลางแล้วก็โค้ง โค้งไปทางซ้ายโค้งไปทางขวานะครับ ขอบก็มีน้ำตาลโผล่มาหน่อยๆก็ได้นะมันจะได้มีแบบ เหมือนสีอื่นมาเห็นไหม นี่ตรงนี้ครูบันแอบใส่เส้นปากกานิดนึง อืม เห็นไหมมาแล้ว ขอทำทางด้านนี้ก่อนนะครับ ด้านขวาด้วยนะ จะได้แบบว่าไปด้วยกัน
A few moments later.
ผมมาแล้วทีนี้ ทีนี้เรามาลงเสื้อกันดีกว่า เสื้อครูปานอยากให้เป็นแบบ อ่ะ เสื้อแขนกุด ปึ๊บ แล้วก็คอเป็นแบบนี้ ปัดปาดแบบนี้ จะได้เป็นฟอร์มง่ายๆ แล้วลงสีง่ายๆ เราจะมาไล่เฉดกัน แล้วจากชมพูไปหาม่วง เออ สีหลายๆอัน ปูเราก็ลง อันนี้เราไล่ เราไล่เฉดนี่ครับ ปึ๊บ จะให้มันเป็นสไตรป์ที่เป็นแบบสีผสมกันไปเลย ลองดูนะ หลายๆเทคนิคนะครับ นี่ครับ ชมพู ทีนี้ก็ไล่เฉดแดงให้มันผสมกับชมพู ฟึบ เห็นไหมเห็นไหมครูบันถมหลายชั้นมากนะครับ ไม่ใช่แค่แบบลงแบบทีเดียวนะ ลงหลายๆรอบแล้วสีมันจะฉ่ำขึ้นมาเลยฮะฟึบ เหนื่อยเหมือนกันนะ เห็นไหมครับ ทีนี้ก็ม่วงอีกเฉดหนึ่ง เอาน้ำเงินดีกว่า ไล่เฉด ทีนี้เราจะพอขอบมันเป็นสีแบบนี้ใช่ไหม เราก็อาจจะแบบใส่สีเข้มเข้าไป สีดำหรือสีน้ำตาลเข้มก็ได้ เพื่อให้มันมีน้ำหนักของชุด อ่า อีกสีหนึ่งเข้ามา อุ้ย เลอะ เห็นไหม เลอะก็ลบได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ เอาดินสอเลยแล้วกันเสร็จแล้วเราลงตรงเสื้อเสร็จแล้วเห็นไหมว่าสีสวยแล้ว อ่ะทีนี้ครูปันจะลงเงาตรงแบบว่าสีสีผิวนิดๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมครูปันลงเงานิดเดียวนะครับ ใช้สีน้ำตาลน้ำตาลชมพูชมพู หรือใครจะใช้สีฟ้าก็ได้นะครับ ลงเป็นเส้นตรงนี้เพราะว่าผิวเราเราปล่อยขาวไงฮะ มันก็ต้องมีสีอื่นมาเพื่อทำให้มี border ของผิวกับ background เพราะว่า background เราก็ไม่ลงสี แต่ถ้าเราลงสี background ด้วยเนี่ย ก็ไม่จำเป็นจะต้องทำเส้นนี้ก็ได้ครับ แต่จะใช้เวลานานมากในการลง background เพื่อให้มันเนียน จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราลงเป็นสีน้ำก็จะง่ายกว่าสำหรับรูปนี้นะฮะ หรืออะคริลิกยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่ แต่พอเป็นดินสอสีแล้วปุ๊บใช้เวลาเยอะทันที เพราะมันจะต้องเนียน ไม่งั้นก็จะแบบมันก็จะดูเป็นฝีมือเด็กๆอะครับ อ่ะนี่นะครับมันลงสีปากกันดีกว่าครูปานจะเก็บลูกชิ้นไว้กินสุดท้ายลูกชิ้นของครูปานก็คือตาครับ เพราะว่าตาเนี่ยคือสิ่งที่ครูปานชอบทำที่สุด เดี๋ยวถ้าครูปานทำตาเสร็จ แล้ว ยังไม่ทำอย่างอื่นครูปานก็จะลืมอย่างอื่นไปเพราะฉะนั้นต้องทำอย่างอื่นก่อนที่จะมาทำตา นะครับ พูดให้ยาวทำไมเนี่ย จะเขียนจะเอาตาไว้ทำสุดท้ายเท่านั้นเอง นี่เห็นไหมเป็นน้ำตาลแบบออกแดงๆนี่นะครับใส่น้ำใส่แดงเข้าไปแล้วก็ใส่เส้นปากตรงกลางนะครับใช้ดินสอก็ได้ครับ ขอลงสีนกก่อน นกขอเป็นสีฟ้าแล้วกัน ไล่เฉดด้วยขอไล่เฉดสีฟ้าเห็นไหมสนุกดีเนี่ยชอบไล่เฉดเข้าไปแล้วเนี่ย พอมันเป็นดินสอสีแล้วมันสนุกดีครับในไล่เฉด ฟ้า เขียวเอ้ย เขียวดีไหม เขียวก็จะเป็นตองเขียวตองเขียวตองดีกว่า อุ้ย เอ๊ะเป็นเขียวตองเขียวอ่อนอย่างนี้เหลืองดีกว่า นี่เห็นไหมครับเนี่ยไล่เฉดเข้าไปผสมไปเลยเนี่ย ว้าฮ่าฮ่า แล้วก็อยากให้ปีกมันเป็นสีเข้มๆหน่อยน้ำตาลน้ำตาล น้ำตาลออกเขียวดีกว่า เห็นไหมครับเวลาเราวาดรูปเราต้องสังเกตนะครับว่า สีน้ำตาลเนี่ยมันเป็นน้ำตาลแบบไหนมันเป็นน้ำตาลออกแดงหรือเป็นน้ำตาลออกเขียวหรือเป็นน้ำตาลแบบ ดาร์กช็อกโกแลต นะเราต้องแยกให้ออกนะครับ เราต้องบอกให้ได้ว่าเวลาสมมุติเราทำงานอย่างเงี้ย ฟ้านี้คือฟ้าอะไรฟ้าน้ำทะเล หรือเป็นแบบ ฟ้าแบบพาสเทลสว่างสว่างอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมมันมีคำมันมีมันมีชื่อของสีมันเลยนะครับ เทาควันบุหรี่อย่างเงี้ย ถ้าเราทำงานสายนี้หรือแบบชอบอาร์ตจริงๆเราต้องสามารถบอกได้ว่าสมมติเราจะทาสีบ้านอย่างเงี้ยเอาแบบ จะมาบอกว่าสี สีส้มอย่างเงี้ย เฉยๆไม่ได้เพราะว่ามัน มันมีส้มอีกหลายเฉดมากอาจจะเป็นส้มแบบส้มโอโรสหรือแบบ ส้ม ส้ม orange ส้มส้มอย่างเงี้ย <laughs> เออ ส้มโอโรสเนี่ย คนไทยเราเรียกผิดเยอะนะ โอโรส ไม่ใช่สีโอรสนะครับ คนไทยจะชอบเรียกว่าสีโอรส ไม่ใช่นะ สีโอโอรสคืออะไรอะลูกชายพระมหากษัตริย์เหรอ ถึงเป็นถึงเป็นโอรส เออ มันคือโอ โอคือเก่า โอโรส ก็คือดอกดอกกุหลาบเก่าๆอะครับ ดอกกุหลาบมันเริ่มเหี่ยวแล้ว มันก็จะเป็นสีนั้นอะสีส้มๆ ชมพูชมพูอย่างนั้นน่ะ คนไทยเราก็มาเรียกสีโอโรส สีโอรส ฮะขอเติมลูกตานิดนึง ลูกตานกนะครับ เห็นไหม เราได้นกสีสวยมากเลยเนี่ย มาแล้ว อ่ะ ทีนี้เรามาแต่งหน้ากันดีกว่า ตรงนี้นะครับ มีเปลือกตานะ ระบายเปลือกตาก่อน สีน้ำตาลใส่อายแชโดว์ไปนิดนึง มือเบาๆนะครับ มือเบาๆก่อน ระบายเบาๆก่อนให้มันเนียนๆนะครับ อ่า เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน ทีนี้อ่ะ ด้านซ้ายด้วยแล้วก็ด้านขวา ตรงนี้เราจะผสมสีได้เยอะเลยครับ คุณผู้หญิงทั้งหลายจะทำได้ดีเพราะว่าเคยแต่งหน้ากันมาก่อน ครูบานชอบคนคิ้วแบบไม่ต้องเยอะอะ คอคิ้วหนาๆแล้วทำให้หน้าแข็งมากเลย บางคนเขียน อู้ ใหญ่มาก เส้นใหญ่นะ ยังก็ปลิง นี่นะครับ มีตาล่าง เขียนใส่ใส่สีให้ตาล่างด้วยนิดๆ จะได้ซอฟต์ๆนะครับ เราว่าตาสีเหลืองกับฟ้าเนี่ยครูบานขอขอเป็นฟ้าแบบเทาๆแล้วกันนะครับ วิธีการวาดก็คือพอได้ลูกตาไปแล้วใช่ไหม เส้นรอบนอกขนาดลูกตา ทีนี้มันจะต้องมีขอบของในเส้นที่เป็นในตา นี่นะครับ เขียนไปไว้ก่อนเลย นี่คือเลนส์ตาข้างในของเรา เฟิบเขียนไปเลย พยายามให้มัน แอเรีย เท่ากันซ้ายขวานะครับ ต่างกันนิดหน่อยได้ แล้วก็ครูบานก็จะเว้นขาวไว้เลย อันนี้คือส่วนที่เป็นประกายตา ฟืบเห็นไหม ตรงเนี้ยครูบานอยากให้มันเข้มที่สุด อ่ะ ครูบานจะลงสีดำนะครับ ใช้ดินสอ ดินสอ ใช้ดินสอนี่เลย หก บี ฝนลงไปเลยครับ หก บี คือสีที่เข้ม เกือบที่สุดของดินสอนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะดินสอสีสีดำเราใช้หมดแล้ว ลงลูกตาดำก่อนเลย ลง ลงตาดำข้างในก่อนเลย ที่เป็นเลนตาของเรา ใครจะวาดตาแบบเทคนิคอื่นก็ได้นะครับ ไม่ว่าเลยครับ ใครจะวาดกลมเฉยๆก็ได้ ถ้ารู้สึกว่าฟอร์มนี้มันยากเกินไป นะ ให้ create เอาเอง หรือใครจะวาดตาเป็นฟอร์มใหม่ เป็นแบบ เป็น ตาคนจีน ตาอินเดีย ตา almond shape อะไรก็แล้วแต่ได้หมดเลย ทีนี้ตรง สีตาจริงๆ มันจะใส่ฟ้าเข้าไป แล้วก็ให้มันผสมกันเองกับ ขอบสีดำอันนี้นะครับ จะลงบางๆนะครับมันจะลงบางๆ ไม่ได้ลง เพราะว่าเราไม่อยากให้มันฟ้ามากเกินไป เราจะผสมกับสีดำของมันเลยนะ สีดินดินสอสีเนี่ยครับ ผสมกับดินสอสี ระวังนะครับ มือจะไปเลอะนะครับ เห็นไหมว่าครูปานมี กระดาษทิชชู่ไว้ตลอดเวลาข้างข้างๆนะครับ ข้างๆมือเนี่ยนะ เสร็จแล้วตรงนี้ครูปานจะแบบ เขียนเส้นเล็กๆเล็กๆอย่างนี้ เป็นเหมือน เส้น ลูกตานี่นะครับ อ่า อันนี้เป็นเทคนิคที่ครูปานชอบใช้นะครับ แต่ใครจะไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้ ใครจะมีเทคนิคในการวาดตาแบบอื่นก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันเลยนะ นี่เสร็จแล้วก็ต้องมีแบบเงาเงาตรงนี้นิดๆ เงาเงาตรงนี้นิดๆ เป็นเงาของ เป็นเงาของขนตาข้างบนที่เรากำลังจะต้องวาด นะ เห็นไหมครับ มาแล้ว แต่ว่าแค่นี้แต่งหน้ายังไม่เสร็จ เหมือนแต่งหน้ายังไม่เสร็จนะครับ เราจะไปต่อนะครับ ตรงนี้ใส่เงา ใส่เงาดินสอเข้าไปนิดๆ เพิ่มมิติให้มันนะครับ อ่า ปวดแขนเหมือนกัน เขียนอายไลเนอร์แล้วนะครับ เขียนข้างซ้ายก่อน เพราะว่า เราสามารถ control ข้างขวาได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นเราจะทำข้างที่ยากก่อน ตาสวยขึ้นมาเลย อ่ะ ทีนี้ทำขนตา ทำขนตาขึ้นมานะครับ ขนตานี่เวลาเขียนให้เป็นสามเหลี่ยมขึ้นมานะครับ อ่า เห็นไหม ตาฉ่ำขึ้นมาเลย ขนตาล่างก็ต้องมีนิดๆนะครับ เพื่อความสวยงาม มีนิดเดียวแล้วก็เน้นให้มันแบบ ดำๆขึ้นอีกนิด อีกสเต็ปหนึ่ง นี่ มาแล้ว ตรงนี้ข้างบนเป็นเงา เป็นเงาของขนตานิดๆ แล้วจะซอฟต์ลงกว่าเดิม นี่ ได้แล้วเห็นไหม ตามาแล้วไม่ยากเลย อาจจะเพิ่มชั้นตาให้มันเข้มกว่าเดิมหน่อยนึงก็ได้ไม่มีปัญหา ฟึบ เรียบร้อย อ่า ทีนี้เราจะมาทางวาดทางขวานะครับ
A few moments later.
สังเกตว่าครูปานจุดตาสีขาวเนี่ย จุดไว้ทางข้างทางเดียว <laughs> จะพูดว่าอะไรนะ ตำแหน่งเดียวกันนะครับ ตำแหน่งนี้ พออยู่ทางขวาก็ต้องอยู่ตำแหน่งนี้ ถ้ามาจุดอยู่ตรงนี้มันจะดูตาเหล่นะ อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ที่ไม่ปิดนะครับ บอกหมดเลยทุกสิ่งอย่าง อ่ะ
พรสุดาบอกว่า
อ่ะ ทีนี้เติมแก้มนิดนึง เวลาเติมแก้มนะครับ มือเบาๆนะครับ อย่ากดมือนะ บางๆนะครับ ทำแก้มบางๆ ตรงไหนที่เราตรงกลางๆเลยที่อยู่ตรงกลางวงกลมเนี่ย ก็แบบปัดไปปัดมาหลายๆหนเหมือนปัดแก้มเลยครับ อ่า มันจะได้แบบแก้มชมพูเรื่อยๆ เห็นไหม สีชมพูตรงหูนิดนึง มันจะได้แบบดูเป็นคนสุขภาพดี นี่ อ่ะ ทีนี้เรามาเขียนคิ้วกัน ครูบันจะใช้ดินสอนะครับ เขียนคิ้ว เวลาเขียนคิ้วนะครับ ดูดีๆ ลากเส้นยาวๆมาทางนี้ ให้มันโค้งนะครับ ไปตาม ไปตามรูป ไปตามรูปตา พอทางขวาก็มานิดๆนึง เอาให้มันเท่าๆกันนะครับ ปลายจะให้มันเชิดขึ้นนิดนึงก็ได้ อ่ะ แล้วก็ทำไงรู้ไหมครับ เขียนเส้นตรงนี้ เขียนเส้นไล่บางๆนะครับ เป็นขนคิ้วนะ ให้มันหันไปทางเดียวกันนะครับ ให้มันหันไปทางนี้ก่อน ตรงหัวคิ้วเนี่ยให้มันหันไปเอียง ถ้าเขียนคิ้วขวาให้มันเอียงไปทางขวาอย่างนี้ จน จนกว่ามันจะได้ฟอร์ม แล้วก็ตรงนี้นะครับ มันจะมีจั่วนิดนึงเนี่ย จั่วของคิ้วเนี่ย เขียนเส้นขีดลงมาตรงนี้ เห็นไหมครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะต้องเอียงมาทางนี้ คิ้วเอียงมาทางนี้ เห็นไหม เส้นคิ้วมันจะไปคนละทาง หลังจากที่เจอจั่วตรงเนี้ย อ่า แล้วก็หัวคิ้วนะครับ อย่าให้เป็นตัดมากนะ ให้มีแบบเส้นมาบางๆ นิดๆ อย่างเงี้ย มันจะได้ไม่แข็งนะ เห็นไหมเอามาทางนี้บ้าง นี่ ยิ่งกว่าไปสักคิ้วอีก ตรงใต้ตรงนี้ก็จะมีเงาน้อยหนึ่งเพื่อความลดความคอนทราสต์ของดำกับขาวตรงนี้นะครับ ยิ่งคอนทราสต์มากยิ่งยิ่งทำให้ความรู้สึกที่เรามองรูปนี้มันแข็งนะ เหมือนเราใช้สีที่แรงๆอะครับ เวลาเราใช้สีแรงๆที่อยู่ด้วยกันน่ะเสื้อเสื้อแดงกางเกงเขียวอย่างเงี้ยมันสีมันจะอึดอัด เรียบร้อยเซ็นชื่อได้ วันนี้หวังว่าคุณคุณทั้งหลายจะได้ประโยชน์จากการไลฟ์สอนของครูปานนะครับ ก็ขอให้ไปทำเป็นการบ้าน แล้วก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ชาวโลก